ดูค่ะทุกคน นกมาเก็บเห็ดหนังไก่ เจออะไรรู้ไหม นี่ค่ะ กำลังขึ้นเลย ขึ้นในดงเห็ดหนังไก่เนี่ยนะ ดูค่ะทุกคน เห็ดหนังไก่งามๆยังมีให้เก็บอยู่นะคะ ดูสิ ฝนก็รินๆแล้วค่ะทุกคน โอ้ยฝนเริ่มมาแล้วอย่าเพิ่งตกเด้อค่ะ โอ้เสียดายเสียดายขา แหหักเลย เห็ดได้น้ำ ฝนมันตกเยอะ เห็ดลุยง่ายมากเลยค่ะทุกคน ดึงมาได้เลย อาจจะเป็นการเก็บเห็ดที่ รีบๆเลยนะคะทุกคนวันนี้ กับการเก็บเห็ดหนังไก่ เพราะว่า ฝนค่ะฝน อ้าย ทานดูเห็น เห็ดผึ้งหวาน ป่านี้ก็มีเห็ดผึ้งหวานให้เก็บค่ะทุกคน ป่าเห็ดหนังไก่เนี่ย แต่ขาฝ่อ ดูสิ ดูค่ะทุกคน เห็ดหนังไก่ โอ้ย ดอกใหญ่มากอะ ดูสิ แต่แก่แล้วอะ ไม่เป็นไรขาได้ค่ะ เราเอาขาเอาเนาะ อันนี้ดอกหนึ่ง สวยมาก ดูดอกนี้ทุกคน สวยงาม นี่ด้วย สวยงามค่ะ ค่ะทุกคน ตัดขาเสร็จ นกก็จะต้องออกจากป่าค่ะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่ามีเวลาแค่นี้ค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรเนาะ รอให้ฝนมันหยุดตกสักหน่อย สัปดาห์หน้าเขาว่าฝนน่าจะหยุดตก แล้วก็ อากาศเริ่มร้อนอีกค่ะทุกคน เห็ดก็น่าจะแบบว่า เกิดเยอะ ถ้าอากาศแบบเนี้ย ช่วงนี้สภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจค่ะทุกคน แต่อย่างว่าค่ะ มันเริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลิ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะทุกคน นี่ อันนี้จุด เป็นเชื้อราเราไม่เอาไป ขาเน่าเยอะ ดอกนี้ ค่ะทุกคนนกก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนกแล้วก็ให้กำลังใจนกมาตลอดค่ะ ยังไงนกก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน ดูเห็ดหนังไก่อาจจะได้ไม่เยอะ แต่ก็พอได้นิดหน่อยค่ะ เนาะพอได้ผัดกะเพราค่ะทุกคนนกต้องออกจากป่าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ดูดอกนี้ค่ะทุกคนดู โอ้โห ดอกใหญ่มาก นู่นเห็นไหมนกเจอดงเห็ดหนังไก่อีกแล้วข้างใน นะ นกต้องมุดอ่ะ เดี๋ยวนะทุกคน ดูสิ โอ้โห แต่ว่ามันขึ้นราแล้วอ่ะทุกคนดู น่าเสียดายมากมันขึ้นราแล้วอ่ะ เราปล่อยให้มันเป็นเชื้อเนาะทุกคนเนาะไป เราไปเอาดอกตัดขาดอกเมื่อกี้กันดีกว่า นี่แหละค่ะทุกคนพอบอกว่าจะออกจากป่า มาเจอกลุ่มใหญ่ ต้องเก็บค่ะ ดอกงามขางามอยู่ แต่เสียดายกลุ่มนั้นนะ3 ดอกอะ แก่จนขึ้นราค่ะ อันนี้ดอกสวยมาก ทุกคนเห็นอะไรกับนกไหม นี่ กำลังจะเดินไปถนนไปขึ้นรถ จะออกจากป่า นี่ค่ะ นี่เลยเห็ดหนังไก่ โอ้ย ดูขา ดู 3 ดอกนี้ นี่ทุกคน สวยมาก แต่แก่ไปหน่อยเดี๋ยวนกเลือกเอานะคะทุกคน เลือกตัดเอาค่ะเอาขามันเนาะ ยังใช้ได้อยู่ค่ะ ทุกคนดู นกจะออกจากป่าแล้วนกเจออะไร หนังไก่ ดอกใหญ่มาก สวยด้วย แหมอุตส่าห์ทำคลิปปิดไปแล้วนะเนี่ย ออกมายังเจอ ดอกงามๆ ไม่เป็นไรเนาะสวยมากอะ สวยงามมากอะทุกคน